สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับย้อนไปช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของไทยคุณแพทองธารชินวัตรได้เดินทางเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการนะครับและในครั้งนี้ได้มีโอกาสพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนด้วยนอกจากสื่อมวลชนไทยแล้วสื่อมวลชนในฝากฝั่งประเทศจีนก็เกาะติดภารกิจครั้งนี้เช่นเดียวกันวันนี้ครับรายการจับจ้องมองจีนจะพาท่านผู้ชมไปเปิดใจและถามถึงความรู้สึกของสื่อมวลชนชาวจีนที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีของไทยนั่นก็คือคุณเยี่ยนจือผู้สื่อข่าว CMG ซึ่งตอนนี้คุณเยี่ยนจือพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์สดๆกับเราส่งตรงจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนครับสวัสดีครับคุณเยี่ยนจือครับ
สวัสดีค่ะคุณปิงค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเยี่ยนจือครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยไหมครับหรือว่าก่อนหน้านี้เคยได้สัมภาษณ์ผู้นำประเทศคนไหนมาก่อนไหมครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เยี่ยนจือมีโอกาสสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีไทยค่ะแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีประสบการณ์สัมภาษณ์ผู้นำของประเทศใดมาก่อนนะคะแต่ว่าเยี่ยนจือมีประสบการณ์สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยหลายท่านนะคะต้องยอมรับว่านะคะการที่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้นำของประเทศไทยนะคะเป็นโอกาสที่หายากมากแล้วก็ตัวเยี่ยนจือเองนะคะก็ค่อนข้างตื่นเต้นและเครียดดังนั้นนะคะก็ต้องทำการบ้านให้เยอะๆนะคะก็ไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับท่านนายกและข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยในปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วต้องเตรียมคำถามที่หลากหลายเพื่อให้การสัมภาษณ์สามารถ มีเนื้อหาที่ครบถ้วนนะคะ
เห็นคุณเยี่ยนจือเตรียมตัวขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านนายกของไทยจริงๆความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
แน่นอนว่าการที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านนายกนะคะเย็นจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเป็นประสบการณ์ที่หายากมากนะคะขณะที่รอท่านนายกมานะคะเย็นจือก็ตื่นเต้นมากทีเดียวนะคะแต่ว่าขณะที่ท่านนายกเดินเข้ามาและทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มอบอุ่นน้ำเสียงนุ่มนวลเป็นมิตรนะคะทำให้เย็นจือรู้สึกว่าผ่อนคลายทันทีค่ะการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะจึงดำเนินไปอย่างราบรื่นและเป็นกันเองค่ะและเยี่ยนจือขอแชร์ความประสบการณ์ของตัวเองนะคะซึ่ง ได้ประทับใจมากที่สุดก็คือที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดประโยคที่ว่าอย่างหน้าของดิฉันเองก็สามารถบอกได้ว่าเป็นคนจีนได้ค่ะ
ไกลต่อไปอนาคตเนี่ย
คนจีนก็เหมือนคนไทยคนไทยก็เหมือนคนจีน
เราก็เราก็จะมีโอกาสมี
คำพูดของท่านนายกนี้นะคะ
ต้องข้าม ล่าสุด
ทำให้ผู้สื่อข่าวที่ร่วมสัมภาษณ์ต่างรู้สึกว่าใกล้ชิดและอบอุ่นใจมากค่ะ
เรื่องของรถไฟ เส้นทาง
และก็ในโอกาสนี้นะคะขอกล่าวถึงรูปแบบการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นรูปแบบสัมภาษณ์หมู่ค่ะ โดยมีสื่อมวลชนหลักของจีนหลายสื่อ
กันมากขึ้นทุกๆมิติ ตั้งแต่ people to people หรือว่า
ร่วมสัมภาษณ์ด้วยกันค่ะ
ประเทศกับประเทศการค้าขายเนี่ย
ท่านนายกนะคะได้พูดถึงประเด็นต่างๆอย่างครบถ้วน
คิดว่าในระยะเวลาไม่ไกลนะคะ
แสดงให้เห็นถึงแนวคิด
อาจจะสามารถนั่งไปเที่ยวกันได้นะคะอย่างอย่าง
และวิสัยทัศน์ของท่านอย่างชัดเจนค่ะ ท่านได้พูดถึงการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยและจีนในด้านต่างๆ เนื่องในโอกาสการครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนค่ะ อย่างเช่นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การกีฬา และการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน ขณะเดียวกันนะคะ ท่านนายกยังได้กล่าวถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวจีนที่จะเดินทางมายังประเทศไทยความคืบหน้าใหม่ของโครงการรถไฟไทยจีน และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในระยะยาวเป็นต้นค่ะ
การเดินทางเยือนจีนของนายกไทยครั้งนี้นอกจากที่กรุงปักกิ่งแล้วเห็นว่าท่านนายกเองก็เดินทางไปที่เมืองฮาร์บินด้วยนะครับไปร่วมพิธีเปิดกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวคุณเยี่ยนจือเองมีโอกาสเกาะติดภารกิจท่านนายกทั้งที่กรุงปักกิ่งรวมถึงที่ฮาร์บินด้วยเลยหรือเปล่าครับ
เยี่ยนจือก็ได้เดินทางไปยังเมืองฮาร์บินซึ่งเป็นเมืองเจ้าภาพเอเชียนเกมส์ฤดูหนาวครั้งที่เก้าทริปนี้เราไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านนายกอย่างเป็นทางการค่ะ เนื่องจากท่านมีกำหนดการที่ค่อนข้างแน่น แต่ว่าเราก็มีโอกาสไปตามท่านนายกที่สนามแข่งฮอกกี้น้ำแข็งนะคะ นอกจากนี้แล้วทีมงานของเราได้ไปถ่ายทำที่ไทยเฮาส์ถ่ายทำที่สนามแข่งขัน มีการสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยวของไทยค่ะ แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ยังมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหพันธ์สเก็ตน้ำแข็งนานาชาติของไทยค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังได้พูดคุยกับนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตหรือสเก็ตลีลาค่ะ ของทีมชาติไทย โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ที่จะออกอากาศในเร็วๆนี้นะคะ รับรองว่าจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจหลากหลายค่ะ
ทีนี้อยากจะมาเจาะลึกเรื่องของการตั้งคำถามครับอยากจะถามคุณเยี่ยนจือว่าเราเลือกประเด็นไหนอยากที่จะถามทางนายกรัฐมนตรีของไทยบ้างครับ
หนึ่งในหัวข้อหลักๆก็คือเกี่ยวกับการสนับสนุนกีฬาและความร่วมมือด้านกีฬาระหว่างสองประเทศ แล้วก็การเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีของ การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะคะก็เป็นประเด็นที่สำคัญยิ่งในปีนี้นะคะดังนั้นเยี่ยนจือจึงเตรียมคำถามเกี่ยวกับความร่วมมือในการเฉลิมฉลองห้าสิบปีไทยจีนรับรองว่าทั้งสองประเทศนะคะต้องจัดกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็ความร่วมมือเกี่ยวกับทั้งสองประเทศในอีกห้าสิบปีข้างหน้าจะมีอะไรบ้างค่ะแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นทางด้านความปลอดภัยให้กับชาวจีนของประเทศไทยค่ะว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับชาวจีนค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเยี่ยนจือก็ได้เตรียมคำถามเกี่ยวกับความร่วมมือของทั้งสองประเทศในหลายๆด้านอย่างเช่นโครงการรถไฟไทยจีนเศรษฐกิจดิจิทัลพลังงานสะอาดแล้วก็ความร่วมมือทางด้านการเกษตรระหว่างสองประเทศค่ะ
แน่นอนนะครับคุณเยี่ยนจือว่าหนึ่งในคำถามที่ขาดไม่ได้ก็คือความร่วมมือกันระหว่างสองประเทศระหว่างไทยกับจีนแล้วเรื่องนี้เองคำถามนี้เองท่านนายกพูดถึงความร่วมมือระหว่างสองแผ่นดินยังไงบ้างครับ
ค่ะในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะท่านได้พูดถึงความร่วมมือระหว่างไทยและจีนในหลายๆด้านค่ะโดยเน้นถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานและการลงทุนของจีนในประเทศไทยเป็นต้นค่ะทั้งนี้นะคะท่านได้พูดถึงความคืบหน้าใหม่ล่าสุดของโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่สองก็คือช่วงโคราชหนองคายค่ะซึ่งโครงการนี้จะทำให้สามประเทศได้แก่ไทย สปป.ลาว และประเทศจีนสามารถเชื่อมโยงกันและทำการค้าขายได้ดียิ่งขึ้นในอนาคต ทางด้านกีฬานะคะท่านนายกได้พูดถึงกีฬาในฐานะหนึ่งในอุตสาหกรรม Soft Power Policy ซึ่งทางการประเทศไทยกำลังให้ความสำคัญในด้านนี้อยู่ดังนั้นนะคะไทยและจีนก็สามารถส่งเสริมการแลกเปลี่ยนด้านกีฬาระหว่างสองประเทศนะคะเพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์ของสองประเทศค่ะขณะเดียวกันท่านนายกยังได้กล่าวถึงไทยบ็อกซิ่งหรือมวยไทยซึ่งท่านจะอยากให้มวยไทยสามารถโกอินเตอร์มากยิ่งขึ้นค่ะแน่นอนค่ะท่านนายกยังได้พูดถึงความร่วมมือระหว่างไทยและจีนในการรับมือกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและอาชญากรรมออนไลน์ค่ะเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในภูมิภาคนี้ค่ะ
ในภารกิจการเดินทางเยือนจีนครั้งนี้สื่อไทยมีการรายงานนะครับว่าในการพบหารือระหว่างผู้นำไทยกับจีนมีการชื่นชมกันเรื่องของความร่วมมือครับในการร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และอาชญากรรมข้ามชาติในประเด็นนี้ท่านนายกไทยให้สัมภาษณ์สื่อจีนว่ายังไงบ้างครับ
ท่านนายกได้พูดถึงการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และอาชญากรรมข้ามชาติว่าเป็นประเด็นที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งและควรดำเนินการอย่างเด็ดขาดซึ่งในขณะนี้รัฐบาลไทยได้หยุดยั้งการกระทำผิดดังกล่าวในพื้นที่บริเวณที่เกี่ยวข้องแล้วและได้มีรายงานเบื้องต้นว่าจำนวนคดีลดลงแล้วท่านนายกได้กล่าวถึงเรื่องนี้ระหว่างได้พบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งท่านสีนะคะก็ได้ติดตามนโยบายของไทยที่กำลังดำเนินอยู่ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะและความเห็นที่มีคุณค่าหลายประการค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ทั้งในด้านแลกเปลี่ยนข้อมูลและในด้านการอัปเดตความคืบหน้าร่วมกันค่ะ
ส่วนในเรื่องการท่องเที่ยวคนจีนเองยังคงเดินทางมาประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ผ่านมาอาจจะมีกระแสข่าวบางอย่างที่อาจจะทำให้กระทบกับความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจีนบ้างแบบนี้ท่านนายกไทยมีการย้ำในเรื่องของการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวจีนเวลามาเที่ยวไทยยังไงบ้างครับ
ท่านนายกก็ได้กล่าวถึงความสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยท่านเน้นย้ำว่าการดูแลนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมายังประเทศไทยนะคะ เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษค่ะ ท่านยังกล่าวว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมายังประเทศไทยนะคะ ถึง หกจุดเจ็ด ล้านคน แม้ว่ายังไม่ได้กลับสู่ระดับก่อนโควิดแต่จำนวนผู้มาเยือนก็ยังคงเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ โดยท่านได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างดีที่สุด และติดตามผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด
ทีนี้อยากจะถามคุณเยี่ยนจือครับว่านอกจากสื่อมวลชนแล้วในแง่ของภาครัฐรัฐบาลจีนรวมถึงประชาชนชาวจีนเองเขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยขนาดไหนครับ
คำถามนี้นะคะ เย็นสือคิดว่าสามารถอภิปรายจาก สามด้านหลักๆก็คือประการแรกนะคะก็คือการแลกเปลี่ยนระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะการเยือนจีนของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะมีการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงรวมไปถึงมีการพบปะกับนายเจ้าเล่อจี้ประธานคณะกรรมการประจำสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนซึ่งทั้งนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างทั้งสองประเทศค่ะประการที่สองนะคะก็เห็นได้จากความร่วมมืออย่างรอบด้านและหลายๆระดับระหว่างสองฝ่ายค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะจีนและไทยมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมการศึกษาเป็นต้นค่ะแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพอันลึกซึ้งที่ว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน จีนยังคงรักษาตำแหน่งคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยนะคะติดต่อกันมา สิบสอง ปีแล้วทั้งสองฝ่ายได้ส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆโดยการเยือนจีนของท่านนายกรัฐมนตรีครั้งนี้นะคะจีนและไทยมีการลงนามในเอกสารความร่วมมือต่างๆมากมายถึง สิบสี่ ฉบับเลยค่ะครอบคลุมถึงปัญญาประดิษฐ์การลงทุนด้านสีเขียวการค้าข้ามพรมแดนเทคโนโลยีการบินอวกาศเป็นต้นค่ะ และท่านนายกก็ยังเผยว่าจีนจะส่งหมีแพนด้าคู่ใหม่นะคะมายังประเทศไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ และประการที่สามนะคะเยี่ยนจะเห็นว่าสามารถเห็นได้จากด้านการไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนของประเทศทั้งสองฝ่ายนะคะ ด้วยประเทศไทยนะคะยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับชาวจีน ยกตัวอย่างของเยี่ยนจือเองนะคะพึ่งๆก็มักจะมาขอคำแนะนำว่าอยากไปเที่ยวที่ประเทศไทยนะ ไปไปช่วงไหนจะมีอากาศดีที่สุดมีที่ไหนบ้างที่ไม่ควรพลาดมีร้านอาหารใดที่แนะนำนะคะเป็นต้นก็ต้องบอกว่าในสายตาของชาวจีนส่วนใหญ่นะคะประเทศไทยยังคงเป็นประเทศ แห่งรอยยิ้มเช่นเคยค่ะแม้ว่าในช่วงนี้นะคะอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างแต่ชาวจีนก็ยังติดตามมาตรการต่างๆที่รับมือกับปัญหานี้ของไทยอย่างใกล้ชิดค่ะทั้งนี้นะคะอยากจะบอกว่าจีนไทยมีความคล้ายคลึงกันด้านวัฒนธรรมขนบประเพณีแม้ว่าทางด้านภาษานะคะก็มีความคล้ายคลึงกันในระดับหนึ่งกับภาษาทางภาคใต้ของจีนค่ะประชาชนทั้งสองประเทศนะคะมีความผูกพันกันมาโดยตลอดดังที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวขณะให้สัมภาษณ์ว่าจีนและไทยด้วยวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันการที่จะประสานงานหรือทำอะไรร่วมกันการเข้าใจวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องฝืนค่ะ
ใช่ครับ และสุดท้ายนี้ครับคุณเยี่ยนจืออย่างที่เราทราบกันว่าปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนนะครับอยากจะถามคุณเยี่ยนจือนิดนึงว่าตลอดทั้งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะได้เห็นความร่วมมือหรือว่าการเดินทางไปมาหาสู่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนขนาดไหนครับ
ปีนี้นะคะเป็นปีที่สำคัญยิ่งสำหรับทั้งสองประเทศเนื่องจากเป็นการครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนไทยซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะในการเสริมสร้างความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนในหลายๆด้านรวมไปถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่างทั้งสองฝ่ายในอนาคตค่ะ แน่นอนว่าปีนี้นะคะไทยและจีนจะร่วมมือจัดกิจกรรมฉลอง ห้าสิบ ปีมากมายและหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นการเดินทางไปยังประเทศไทยของนักการทูตขนฟูจีนจะส่งหมีแพนด้าคู่ใหม่มายังไทยนอกจากนี้แล้วความคืบหน้าการดำเนินการก่อสร้างรถไฟไทยจีนระยะที่สองและมาตรการต่างๆที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการเดินทางระหว่างกันของนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศนะคะรวมไปถึงความร่วมมือในขอบเขตต่างๆที่อยู่ในเนื้อหาของเอกสารความร่วมมือ สิบสี่ ฉบับที่ไทยและจีนลงนามไว้ในช่วงที่นายกรัฐมนตรีไทยเยือนจีนครั้งนี้นะคะล้วนเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าติดตามกันค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจจริงๆนะครับต้องขอบคุณคุณเยี่ยนจือมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนการเดินทางเยือนจีนของนายกรัฐมนตรีไทยครั้งนี้จะมีแง่มุมที่น่าสนใจอย่างไรอีกบ้างไปติดตามกับคุณชุยเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนไทย และปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ในระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การเยือนครั้งนี้มีจุดที่น่าสนใจอะไรบ้าง ขอเชิญติดตามครับ ในช่วงการเยือน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน พบกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีน และนายเจ้าเลือจี้ ประธานคณะกรรมการประจำสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน พบพูดคุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตร เช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์ ที่มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน พบกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย ที่อยู่ระหว่างการเยือนจีนอย่างเป็นทางการ นายสีจิ้นผิงระบุว่า มิตรภาพจีนไทย สืบทอดมานับพันปี จีนไทยชาติอื่นไกลพี่น้องกัน มีความสดใสยิ่งขึ้นผ่านกาลเวลา นับแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครึ่งศตวรรษเป็นต้นมา ทั้งสองประเทศยืนหยัดเคารพซึ่งกันและกัน ปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาค เชื่อถือซึ่งกันและกันด้วยความจริงใจ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่ง พิทักษ์อธิปไตย ความปลอดภัย และผลประโยชน์การพัฒนาอย่างแน่วแน่มาโดยตลอด ปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย และเป็นปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทย ทั้งสองฝ่ายต้องสืบทอดภารกิจในอดีต และมุ่งสู่อนาคต จับมือกันก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ผลักดันให้การสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกันก้าวสู่ระดับลึกและมั่นคง สร้างความผาสุกให้กับประชาชนสองประเทศให้ดียิ่งขึ้น อำนวยประโยชน์แก่ภูมิภาคและทั่วโลกมากยิ่งขึ้น ด้านนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวว่า ห้าสิบ ปีมานี้ ความสัมพันธ์ไทยจีนฝ่าลมฝน คอยช่วยเหลือเกื้อกูล พัฒนาร่วมกันมาโดยตลอด มีความเชื่อถือและเคารพผลประโยชน์ที่เป็นหัวใจสำคัญของอีกฝ่ายมาโดยตลอด ได้สร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือฉันมิตรเป็นพิเศษ ไทยยึดมั่นในนโยบายจีนเดียว เราคอยจับมือกัน เสริมสร้างการไปมาหาสู่ในระดับสูง ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม บุคลากร และความเข้าใจระหว่างประชาชน ขณะนี้ จีนไทยสองประเทศกำลังใช้โอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันในปีนี้ กระชับการไปมาหาสู่กันในระดับต่างๆอย่างใกล้ชิด เดินหน้าการร่วมสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ลงลึกความร่วมมือตั้งการเชื่อมต่อกัน เศรษฐกิจการค้า การเกษตร การเงิน และเศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจดิจิทัลเป็นต้น ดังที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทย CMG ว่า ในอนาคต จีนกับไทยจะสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง ผลักดันให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ให้มุ่งไปสู่ ห้าสิบ ปีทองมิตรภาพจีนไทยต่อไป
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจางเจียเจี้ยกันต่อกับภูเขาที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นประตูสู่สวรรค์จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาจับจ้องมองจีนครับ